ทำอย่างไรเมื่อต้องให้เพื่อนยืมเงิน
นี่เป็นคำถามที่หลายคนเคยเจอมากับตัวเอง สิ่งที่เราต้องระวังที่สุดนะครับ ก็คือระวังความคิดของตัวเราเองนั่นแหละ ถ้าเราไม่ให้ยืม แล้วเราคิดว่าเราเป็นคนไม่ดี ความคิดแบบนั้นเราคิดผิดอย่างแรง เพราะเราจะให้ยืมหรือไม่ให้ยืม มันไม่เกี่ยวกับคุณค่าของเราเลย เขา ก็ต้องเข้าใจเรา เพราะบางครั้งเราเองก็มีภาระหรือมีปัญหาของเรา สิ่งแรกที่เราต้องทำคือดูตัวเองก่อนว่าเรามีเงินเก็บมากน้อยแค่ไหน ว่าเรามีเงินเก็บบ้างหรือเปล่า เงินเก็บในที่นี้นะครับก็คือเงินที่เราให้ยืมไปแล้ว เราไม่เดือดร้อน อย่างที่สองก็คือเงินที่เราให้เขายืมไป ต้องเป็นเงินที่เราพร้อมจะให้เขา เงินที่เราพร้อมที่จะให้เขาจริงๆ เพราะอะไรครับ เพราะเขาเดือดร้อน เขาจึงมาหาเรา และแน่นอนครับ การเงินของเขามีปัญหา โอกาสที่จะไม่ได้คืนตรงตามเวลาที่เราตกลงกันไว้ มีโอกาสเป็นไปได้สูงมาก และนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไม จึงต้องเป็นเงินที่เราให้ไปแล้ว เราไม่เดือดร้อน เราไม่เสียดาย ถ้าเราไปกู้หนี้ยืมสินมา หรือไปกดบัตรเครดิตมาเพื่อช่วยเขา อนาคตตัวเราเองนั่นแหละครับ คือคนที่เดือดร้อนที่สุด และที่สำคัญที่สุดนะครับ เรา ต้องสูญเสียเพื่อนหรือคนที่เรารู้จักไป เพราะ ความหวังดีของเรานั่นเอง สวัสดีครับ ผมก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคน ซึ่งผมเชื่อว่าปัญหานี้หลายคนเคยเจอมา ลองเอาวิธีการวิธีคิดของผมไปปรับใช้นะครับ ผมเชื่อว่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อย คิดให้ถูกทิศแล้วชีวิตของเราจะไปถูกทาง แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปครับ กับผมอาร์ม พรพิพัฒน์แล้วเจอกันครับ